จุดเริ่มต้นที่เจ๋งที่สุดนะคะ ก็คือตอนนี้ และที่สำคัญก็คือคุณต้องสงบใจตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป เวลานี้ วินาทีนี้เป็นต้นไป นี่คือจุดเริ่มต้นที่เจ๋งที่สุดแล้วก็ perfect ที่สุด โอเคไหมไม่ต้องรอแบบว่าวันที่สุดแสนจะพิเศษหรือใดๆก็ตาม คุณรู้ไหมว่าเวลานี้เนี่ย perfect ที่สุดแล้วก็ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วที่คุณจะเริ่มรักตัวเอง แล้วก็เริ่มที่จะให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็เริ่มที่จะ เขาเรียกว่ามองขึ้นข้างบนนะ หรือว่ามองไปในความเจริญรุ่งเรืองหรือความเป็นไปได้ทั้งหลาย โอเคไหมไม่มีประโยชน์ใด ๆ ที่จะรู้สึกตัดพ้อต่อว่าตัวเอง แต่เป็นแค่จุดเดียวเท่านี้คือจุดสงบใจจุดนี้แล้วก็ไปต่อ โอเคไหม เออเพจครูพลอยไพลินอินสไปร์ก็ฝากไว้เท่านี้อย่าลืมไปทำแอป KOONPLY ดาวน์โหลดฟรีทุกมือถือนะจ๊ะ มีเกมชื่นชม 10 อย่างด้วยไปทำกันนะ